ม่วงจ้า บักม่วงป่า โอ้ย โอ้ย น้ำหยด
เอาแก้วไปช่วย
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
เอาก้อนนี้
เพิ่นได้เฮ็ดยูทูบแล้ว
<coughs> จ้า เพิ่นแก้วเพิ่นน่ะ ม่วง โอ้ย น้ำลายใหญ่ <laughs> ฟินค่ะ บ่เปรี้ยวเด้อ
บอกหมอลำบอยกับอีแอน พาบักมี่ บักมี่หน่วยหนึ่งสุกเพียงเดียวเนาะ พาแล้ว
กินมะม่วงจ้า บ่สนใจกับเลี้ยงมีเด้อ กินมะม่วง
สด
จ้า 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 พุ่นน่ะ
เขาเฮ็ดงานเขา
โอ้ย เอาอีกกันเด้อ
แนวเนาะ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย แก้มหยด แก้มหยด
อีป๋อง น่ะ กินนี่บ่ป๋อง
จ้า แซ่บแซ่บ แก้ว
ไปนั่ง
ม่วงป่า โอ้ ลืมตัวละ
อย่าไปไล่ไปบอกเป้า เขาสิแข้ง เขาสิว่าไปลักบอกข้อ
เพีย เดี๋ยวเว้า นี่บักข้อจ้า มีหอดอันหยังคนนี้ ใบมันแหม ใบบักข้อเด้อ มันใบมัน
ใบมัน
จ้า ข้อ อัดข้อเพิ่นล้างดีๆแล้วล่ะจ้า แล้วใส่จังซี่บัดเสียดายในมันเพิ่นว่า จ้า กินบักข้อจ้า บักข้อ แตกเปาะ
แตกตายได้อีหามเนี่ย กินข้างกูหลายคนว่า